ครับจากเพจรอกตกปลามือสอง by Wirachot นะครับ ตัวนี้เป็นรอกมือสองนะครับ เป็นของ Daiwa นะครับ เป็นรอกอาแบบ ดูแล้วเป็น รอกหยดน้ำนะครับ รูปทรงเหมือนรอกหยดน้ำ เป็นรุ่น Teamdaiwa-X นะครับ อา หนึ่งศูนย์สาม HVL หมุนหมุนซ้ายนะครับ หมุนซ้าย ก็ริ้วรอยนี้ครับ อ่า Made in Japan ครับ อ่ะริ้วรอยประมาณนี้ครับ ก็หมุนเดินหน้าลื่นประมาณนี้ครับ การหมุนกลับทำงานปกตินะครับ free spool อ่ะ free spool ลื่นประมาณนี้ครับ ส่วนเบรกก็แน่นอยู่แน่นอนครับ หัวเกียร์ซ้ายก็หมุนลื่นไม่สะดุดครับ หัวเกียร์สายจะเป็นแบบ ไม่ใช่ชุดเขาควายเหมือน รอกหยดน้ำทั่วๆไปครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะ แบบคันโยกนะ คือหมุนแล้วมันก็โยกซ้ายโยกขวาไป อ่ะประมาณนี้ครับ เบรกแน่นอยู่แน่นอน แล้วก็อะไรกันอ่า ก็การทำงานก็ประมาณนี้ครับ ใครสนใจก็เข้าไปดูรายละเอียดใน Lazada หรือ Shopee ได้เลยครับ มีรูปมีราคาแจ้งไว้อยู่ครับ สนใจก็ทักแชทสอบถามได้ครับ